การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน igloohome เพื่อใช้งานระบบ รองรับทั้ง Android และก็ iOS สัญลักษณ์ของแอปพลิเคชัน จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวแล้วก็มีเครื่องหมายวงกลมคว่ำลงให้กดติดตั้ง หลังจากที่ติดตั้งเสร็จให้เรากดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จะมี 2 เมนูให้เลือกก็คือเมนู Sign In กับเมนู Register นะครับถ้าใครมี นะครับทะเบียนที่ลงการใช้งานอยู่แล้วให้กด Sign In ไปได้เลยสำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งานให้ไปกดตรง Register กรอกข้อมูล ในหน้านี้ให้ครบ บรรทัดแรกใส่ชื่อผู้ใช้ ใส่นามสกุล ใส่เบอร์โทรศัพท์ ตรงอีเมลให้ใส่อีเมลที่เรามีอยู่ สำหรับคนที่ไม่มีอีเมล การสมัครใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกต้องไปสมัครอีเมลเพิ่มเติม เมื่อได้อีเมลมาแล้วให้เราใส่อีเมลเข้าไป ใส่รหัส password เพื่อเข้ายืนยันการใช้แอปพลิเคชันความยาวขั้นต่ำ8ตัวอักษร ยืนยันรหัส password อีกครั้งหนึ่ง สองบรรทัดล่าง จะถูกติ๊กเป็นสีเขียว2อันแสดงว่าเรา ลงทะเบียนถูกต้องให้กด Register ตรงนี้ ระบบจะส่งรหัส Verify ไปที่อีเมลของเราให้เราไปเช็คดูที่ Inbox ในอีเมลที่เราสมัครไว้ ตรงนี้ให้ใส่อีเมลที่เราใช้สมัคร ใส่ password ที่เราใช้ login กด Sign In ตรงนี้จะมีเมนูให้เราเลือก2อย่างก็คือ Set Up เลยแล้วก็ Set Up ภายหลังให้เรากดถ้าเราต้องการใช้งานเลยก็กด Set Up เลยตรงนี้นะครับ จะมี3บรรทัดให้เราเลือกใช้ ให้เราทำการเพิ่มล็อกก่อนบรรทัดบนจะเขียนว่า Pair New Lock ให้เรากดเข้าไป นะครับ ตรงนี้ ให้เปิดสัญญาณบลูทูธ ของโทรศัพท์มือถือ ให้เปิดตำแหน่ง GPS ของ โทรศัพท์มือถือ กด Add Property คือการสร้างก่อนว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน ให้ตั้งชื่อบ้านก่อน ตรงนี้ระบบจะบอกให้เราเปิด นะครับขออนุญาตในการใช้ ตำแหน่ง GPS ให้เรากด ใช้แอป ระบบ จะบอกตำแหน่งว่าเราอยู่ประเทศอะไรให้กด Submit ให้มาติ๊กที่บ้านที่เราตั้งชื่อไว้ แล้วก็กด next ครับ พอกด next เสร็จตรงนี้จะมีให้เลือกว่าเรา จะเพิ่มล็อกตัวไหน ตัวนี้จะเป็น Mortise Lock ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่3จากอันบนนะครับเลือกเวอร์ชัน Mortise 2นะครับเอามือไปแตะตรงหน้าจอ เนี่ยก่อนที่เราจะ pair ก็เอามือไปแตะตรงหน้าจอเพื่อเป็นการกระตุ้นให้บลูทูธทำงาน กด next ครับ เราจะสังเกตตรงหน้าจอ จะมี list ของบลูทูธอยู่นะครับบลูทูธที่ connect ได้ จะมีลักษณะเป็น สีขาวแบบนี้ให้เรากดครับ รอระบบ สัก pair สักครู่หนึ่ง จะมีเสียงนะครับที่ตัวล็อกเมื่อกี้ติ๊ดติ๊ดติ๊ด แสดงว่าล็อกกำลัง pairing อยู่คือกำลังเชื่อมต่อกันอยู่ แอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนว่าการ pairing หรือการจับคู่เรียบร้อยแล้วให้เราตั้งชื่อตรงนี้ครับ แล้วแต่เลยจะตั้งชื่อเป็นอะไร หลังจากตั้งชื่อเสร็จให้กด Submit หน้าตาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้วิธีการปลดล็อก นะครับของ igloohome จะมีอยู่ด้วยกันก็คือ ใช้ Bluetooth Key ที่เห็นในหน้าจอตรงนี้ หรือว่า จะเป็นคีย์การ์ดแบบนี้ หรือ key tag แบบนี้นะครับที่แถมให้มา ในกล่อง นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการ add lock กันเลย นะครับถ้าเป็นหน้าจอแบบนี้ ถ้าล็อกอยู่ในลักษณะ ที่ล็อกอยู่ ให้เราเอามือแตะนะครับตรงลูกกุญแจ ตรงนี้ นะครับ ล็อกก็จะทำการเปิดล็อกอันนี้คือการเปิดล็อกด้วย Bluetooth Key นะครับ ต่อไป เป็นวิธีการ เพิ่ม การ์ด วิธีการเพิ่มการ์ดให้เรามากดตรง Access ด้านล่างที่เป็นรูป เครื่องบินกระดาษพับตรงนี้ กดตรงเครื่องหมายบวก Access ตรงนี้จะมีให้เราเลือกว่าเราจะตั้งรหัสแบบไหน ถ้าเราเป็นถ้า Add Key Card ให้เลือกตัวล่างที่เป็น Key Card กดเข้าไป Key Card ตรงนี้ กดปุ่มสีเขียวด้านล่าง พร้อมกับเอาการ์ดไปแตะที่ ตัวล็อก แบบนี้ หลังจากที่อ่านการ์ดเสร็จ เครื่องอ่านการ์ดเสร็จให้เราตั้งชื่อคีย์การ์ดที่เรา add เข้าไป อาจจะเป็นคีย์การ์ด1ก็ได้ ให้กด name card จบ แค่นี้ก็เป็นการ add การ์ดเสร็จสิ้นนะครับ การ์ดที่แถมให้ไปนะครับจะมีอยู่ 2 การ์ดแล้วก็2 key tag นะครับ ชนิดของการ์ดที่รองรับสำหรับ igloohome ตัวนี้ นะครับจะเป็นการ์ดแบบ MIFARE นะครับ RFID ก็คือ 13.56 เมกะเฮิรตซ์นะครับ การ์ดอื่นๆที่มีคลื่นความถี่เดียวกันสามารถ add ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เป็น บัตร Smart Purse นะครับบัตร MRT BRT ก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ถ้าใช้งานที่บ้านพักอาศัยแนะนำให้เป็น นะครับแนะนำให้เป็น Bluetooth Key ผ่านแอปพลิเคชันจะใช้งานได้ง่ายกว่า เป็นการใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน igloohome เบื้องต้นครับ